อ่ะแต้มที่หนึ่ง เอาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ นี่พบพอกับผมสายฟ้า ซาแนลครับในเสาร์วันที่สามสิบ พฤศจิกายน มายามเบ็ดคือเก่าครับ เช้านี้ก็จัดไปแล้วหนึ่งแต้มครับ แต้มที่สองครับ แต่ว่าตุยแล้ว แต้มที่สองตุย ปลาแกง แต้มที่สองครับ ก็ตุยไปแล้ว เหยื่อปูนาหน่อยครับ ไปต่อไปต่อ เมื่อคืนนี่ก็มายามครับได้สามแต้มเมื่อคืนนี่สามตัว มันจะใส่โลครับ ใส่ง่ายกว่านี้ แต้มที่สามมาแล้วครับ ใส่สวยครับใส่สวย ปึ๊บ แต้มที่สามครับโอ้กินลึก แต้มที่สามครับ เสาร์วันที่สามสิบ เกือบโลครับเกือบโล เหยื่อปูนาน้อยเหมือนเดิมนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ คลิปอาจจะ บ่ดูดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าใช้โทรศัพท์ถ่าย กลับมากลางคืน มุมกล้องบ่ดีครับ รุ่นนี้บ่กินจังรุ่นดีๆ โอ้ยมือสิเปียกขนาดสองโลกว่ายังบ่ขาด คนมาตัดเอาบ่ ขาดได้ยังไงวะ ขาดได้ไง มันก็รุด โอ้ บ่บ่ถือกว่า